เย้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในหมวดของคีย์บอร์ดนะครับผมตัวนี้เป็น OKER K เก้าสิบหก นะครับนี่เท่มากๆเลยนะครับแค่ตัวกล่องก็เท่แล้ว เรามาดูตัวกล่องกันก่อนเลยว่าเขามีรายละเอียดอะไรบอกบ้างนะครับอย่างแรกนี่มีรูปอ่อนเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าตัวนี้เป็น Magic Mechanical Keyboard นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ด Mechanical นั่นแหละนะฮะ K เก้าสิบหก ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีอะไรบ้างตัวนี้เขาบอกว่ามีไฟ แอล อี ดี มีปุ่ม multi key นะครับด้านบนให้นะครับมีปุ่ม Windows Lock ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสลับปุ่ม เอฟ พี เอส มีมัลติมีเดียนะครับทั้งหมด สิบสอง คีย์เขาบอกอย่างนี้นะฮะในส่วนของด้านหลังกันบ้างในส่วนของด้านหลังเขาบอกว่าจะบอกรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับการกดฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันไฟหรือการกดฟังก์ชันการสลับนั่นนี่มีบอกทุกอย่างเลยตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตัวสินค้ากันเลยดีกว่าว่าจะลักษณะเป็นอย่างไรสวยเหมือนรูปตรงนี้ไหม ไปดูกันครับ อ่า เย้ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า OKER K เก้าสิบหก นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับนี่เพิ่มไฟให้ดูชัดๆเลยสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนี่อย่างแรกเลยคือฟังอ่าคู่มือการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆนี่นะครับเขามีวิธีบอกการใช้ในนี้เห็นไหมครับการกดฟังก์ชันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ความสามารถในการอ่านภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเป็นสากลโลกนะครับเอาไปขายทั่วโลกนะครับเพราะว่าของเขาดีนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับเรามาดูดีไซน์กันก่อนเลยดีไซน์การออกแบบของเขานะครับเล็กกระทัดรัดแบบนี้ซึ่งน้ำหนักก็พอสมควรนะครับผมบอกเลยน้ำหนักการออกแบบน้ำหนักก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับตัวนี้นะ นี่นะครับมาในส่วนของด้านหลังนี่สปอร์ตไหมล่ะเห็นไหมครับสีแดง จะมีรุ่นไหนที่ใส่ใจรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนี่นะครับเขาใส่ใจรายละเอียดนะครับเป็นสีแดงกันลื่นให้ตรงนี้นะครับปรับระดับได้นี่ตั้งไว้เลยแล้วกันนะครับนี่ปรับระดับก็จะสูงอยู่ในระดับนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับสายเป็นสายถัก ยู เอส บี ใช้ระบบ สองจุดศูนย์ นะฮะนี่นะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับในส่วนของคีย์ตรงนี้เป็น Mechanical นะครับผมจะแกะให้ดู Mechanical ลักษณะเป็นอย่างไรนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งเป็นหลอดลงด้านในแบบนี้ก็ต้องหาที่เปิดมาเปิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีให้นะครับ มีอ่าตัวนี้ผมพกไว้นะครับ ติดตัวเสมอนะครับ เอามาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ นี่นะครับ กดให้ดูครับ เนี่ย <laughs> scroll lock ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันนะฮะ นี่ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับผม กดให้ดู เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ กดให้ดูสองจังหวะ เป็นสองจังหวะนะครับ ตาม step เดิมของ Mechanical เห็นไหมครับ สำหรับปุ่มก็จะประมาณนี้ในเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับ ผมมาในส่วนของฟังก์ชันด้านในกันบ้างนะครับ วิธีการกดฟังก์ชันนะครับมัลติมีเดียตัวนี้มีมาให้ทั้งหมด สิบสอง มัลติมีเดียด้วยกันกดที่ปุ่มฟังก์ชันแล้วต๊อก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 ตรงนี้นะครับ กดเลยด้านบนนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ฟังก์ชันด้วยกัน มีไฟ backlight ให้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ฟังก์ชันทั่วไปบวกกับ สอง ฟังก์ชันที่มีมาให้นะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับโหมดต่างๆ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ โหมดต่างๆก็จะมีแบบนี้ครับ หนึ่ง นี่โหมดที่หนึ่ง สอง เป็น meeting สาม เป็น เอฟ พี เอส แบบนี้นะครับ สี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมาแบบนี้แล้วก็สไลด์ออกไป ห้า นี่นะครับ นี่นะฮะ หก นี่วืบวาบวืบวาบ เจ็ด เห็นไหมครับ แบบนี้ครับ เวฟไป แปด นี่นะครับ หมดแล้วและในส่วนที่เก้านะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ต่อมาอีกสองฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาคือในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนี่นะฮะ อันนี้คือส่วนไม่ใช่ฟังก์ชันแต่เป็น custom นะครับ เป็นไม่ไม่ใช่ฟังก์ชันเป็น custom ที่ทางโรงงานเขาสร้างให้มานะครับ แต่ในส่วนตรงเนี้ยมีทั้งหมดอีกหนึ่งอ่าฟังก์ชันก็คือที่รวมเป็นเก้าก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เป็นสิบนะครับเนี่ยนะฮะเป็นสิบและในส่วนสุดท้ายจะเป็นสิบเอ็ดก็คือในส่วนนี้นะครับก็คือ custom เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีการทำทำไง กดที่ฟังก์ชันนะครับมาที่ศูนย์กับเก้าจะมีฟังก์ชัน custom ให้สองฟังก์ชันนะครับก็คือสามารถตั้งค่าได้เลยเต็มที่นะครับ กดยังไง กดมาที่ศูนย์ก่อนครับ และมาที่ เอช เอ็ม ตรงนี้หรือ เอ็ม อาร์ ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ มันจะเลือกได้นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ พอได้แล้วกด save ครับ ตรงนี้ฟังก์ชันและ save เห็นไหมครับ ผมจะกดฟังก์ชันที่แปดนะครับ ให้ดูนี่จะเป็นแบบนี้ พอกดเก้าปุ๊บไอ้ศูนย์ปุ๊บ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยและเก้าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ กดบันทึก อ่าปั๊บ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  และกด save โอ้โห เห็นไหมครับ save แล้วเรียบร้อย นี่เราก็จะมีเพิ่มมา custom นะครับ จะสลักเป็นชื่อตัวเอง หรือจะเป็นชื่อแฟน หรือจะเป็นชื่อครอบครัวนามสกุลตัวเองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมสำหรับฟังก์ชันนี้มีให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ สิบเอ็ด ฟังก์ชัน หนึ่ง หนึ่ง คู่ขนานแบบนี้นะครับ มีอ่ามีไฟรองรับปุ่มข้างด้วย ซึ่งเท่มากๆเลย นี่นะครับ ผมไม่ดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ วิธีการกดเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่ง ผมชอบการออกแบบส่วนนี้มาก เขาเขาเขามาเน้นในส่วนตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็นการออกแบบที่แตกต่างนะครับ ผมชอบมากๆเลยเนี่ยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็มีนะครับ กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันบ้างดีกว่าว่าเสียงลักษณะเสียงจะเป็นอย่างไรฟังกันนะฮะ น่าเสียงดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเสียง โอ้โห การออกแบบเสียงเขาก็ใช้ได้เลยทีเดียว อ่า นี่คือเสียงทั้งหมดนะครับ และรายละเอียดทั้งหมดของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้สำหรับใครที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ OKER K เก้าสิบหก ก็ไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok to home dot com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ Facebook แล้วก็ ไลน์ เช่นเดียวกัน ตอนนี้มี Instagram แล้วด้วยเข้ามาติดตามตัวผมได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ และมี Instagram ของเว็บ ok to home ให้อีกด้วยนะครับ ผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะติดตามผลงานหรืออะไรต่างๆสำหรับช่องทางการชำระเงินนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยสำหรับช่องทางการชำระเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ Wallet หรือว่าจะเป็นชำระเงินปลายทางสะดวกแบบไหนก็ไปจัดการกันเอาเลยนะครับ ลุยนะครับ ผมเราจัดมาให้แล้วนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณที่ติดตามครับ